สวัสดีครับผมปอนจาก pound review นะครับวันนี้จะมารีวิว แนะนำครับว่ามีเต็นท์นี่พวกอุปกรณ์ในการกางเต็นท์แคมปิ้งคืนหนึ่งอะ จะใช้ ประมาณราคาเท่าไหร่ครับอ่าอันแรกนะครับเต็นท์ อันนี้เป็นเต็นท์เมดฟ็อกนะครับ ห้า พี ครับนอนได้ห้าคนภายในประมาณสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็เป็น tarp อันนี้เป็น tarp ขนาด หก เมตรคูณหกเมตรนะครับเป็นสั่งตัดจากฟลายชีทไทยนะครับเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ตัวข้างบนนะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวลงให้ดูนะครับ เต็นท์ด้วยครับเต็นท์เดี๋ยวลงให้ดูว่าราคาเท่าไหร่ น่าจะ สี่พัน กว่าบาทแล้วผมจำไม่ได้ อ่าเสร็จแล้วก็มา ตัวนี้ครับ เสาของทาร์ปนะครับตัวนี้เป็นของ Sunstar นะครับ ราคาเท่าไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกันครับเดี๋ยวลงให้ดูครับ ตรงนี้ครับลงให้ดู แล้วก็มาเสาทาร์ปนี่มันจะมีสองต้นนะครับ คู่หนึ่งแล้วต่อไปก็ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาขนาดเล็กนะครับ ของ k2 นะครับอันนี้ อันนี้จะใช้หกต้นนะครับทั้งหมด ถ้าเราทาร์ปหกคูณหกเมตรนะครับ หกต้นและอันนี้เป็นที่บังแดดนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็จำไม่ได้เป็นแต่นี้เป็นขนาดสองเมตรคูณสี่เมตรนะครับ เดี๋ยวลงให้ดูครับ ราคาเท่าไหร่เป็นสแลนบังแดดประมาณกันแสงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เดินมาดูครับมาต่อครับ โต๊ะ อันนี้โต๊ะ Coleman นะครับ ขนาดหกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ราคา หกพันสองร้อย นะครับ ปรับได้สามระดับนะครับก็คือความสูง อันนี้คือต่ำสุดนะครับสูงขึ้นมาก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็สูงขึ้นมาอีกก็จะประมาณ ตรงนี้นะครับ ปรับได้สามระดับก็เป็นเก้าอี้ ต่อไปก็เป็นเก้าอี้ k2 นะครับ ตัวนี้ราคาสอง สองพันเท่าไหร่นะเดี๋ยวขึ้นให้ดู จำไม่ได้ สองพันหกร้อย เปล่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยครับเป็นสีดำนะครับ k2 Relax เอ็กซ์ ที นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เป็นกระติก กระติกนี้ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ เป็นของ อะไรนะ โคมอส โคมอสนะครับ สีดำ ยี่สิบห้า ลิตร อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็เลยเอามาติดติดเวลาซื้อของตามร้านอะไรก็จะมีติดให้นะครับ อันนี้ ไอตัวที่วางแก้วนี้เป็นก็แถมมาจากกระติกนะครับ ส่วนในนี้ เป็นแก้วเยตินะครับ สีดำ อันนี้ราคาก็น่าจะพันกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ เสร็จแล้วก็ มีอะไรไฟ แอล อี ดี ของแบบบนนะครับ ขนาดสาม สามดวงนะครับ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนอีก สามดวงทีหลังซื้อมา สองพันสามร้อย นะครับ ราคาถูกกว่า แล้วแต่ร้านนะครับอันนี้ แล้วก็ใช้กับ power bank ตัวนี้นะครับเป็น power bank ขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เนี่ยขนาดหมื่นมิลลิแอมป์ อยู่อย่างนี้นะครับ ซื้อโทรศัพท์แล้วแถมมา แล้วก็ตัวนี้ที่แขวน ซื้อจากร้านไดโซะนะครับ หกสิบบาท เอาไว้แขวนอะไรต่างๆได้ แล้วน้ำหนักได้ประมาณกิโลได้นะครับ นี่แขวนได้เลย อ่า อันนี้ที่แขวนไฟนะครับ อันนี้เป็นสายใต้ทาร์ปนะครับ ตัวนี้ยาวประมาณหกเมตรนะครับ เท่ากับทาร์ปเลยนะครับ ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ จำไม่ได้ครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ มีช่อง ห่วงไว้แขวนไฟ พวกแบบบนหรือไฟอะไรก็ได้ครับตรงนี้ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่แบบบน ยาวไปถึงนู่นเลยครับ หกเมตรครับตัวนี้ มันปรับได้ครับ ยืดหดได้ อ่า ตรงนี้อีกลืมเชือก พาราคอตสีชมพูนะครับ แบ็คพริง เข้ากับสีดำนะครับ อันนี้สีชมพู สีซะว่าเป็นพลิงอันนั้น black อันนี้พลิงนะครับ สีดำ แต่ตัวนี้ซื้อมาม้วนหนึ่งก็มาตัดแบ่งกันนะครับ ม้วนหนึ่งก็ร้อยเก้าสิบนะครับ ยาวประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดสี่มิลนะครับ เนี่ยเอาไว้แขวนเอาไว้เป็น ดึงตั้งทาร์ปได้สบายๆครับ ผมซื้อมาสองม้วนนะครับ มาแบ่งกัน ได้ประมาณสิบสี่เส้นนะครับ ปลั๊กไฟ อันนี้ปลั๊กไฟสี่ช่องนะครับ เป็นบล็อกยางขนาดเป็นสามตานะครับ เป็นทำเอง เป็นสายยาว ขนาด ยาวประมาณสามสิบเมตรนะครับ ขนาด สองจุดห้าคูณสามนะครับ เป็นสาย วี ซี ที นะครับ ก็อันนี้เป็นที่ ปลั๊กของแคมป์ที่นี่นะครับ บางกอกแบ็คยาร์ด ครับ เดี๋ยวไปดูปลั๊กกันครับว่าเป็นไง นี่ครับเป็นนี้ครับ พอมาถึงเราก็ต้องดึงเบรกยกเบรกขึ้นนะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นปลั๊กของผมนะครับ ตัวนี้สามตานะครับ แล้วก็อะไรโต๊ะ โต๊ะตัวนี้นะครับ ขนาดหกสิบคูณร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ซื้อมา หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ อันนี้ปรับความสูงไม่ได้นะครับ เคยรีวิวไปแล้วมีลิ้น มีตะกร้าลิ้นชักด้วยนะครับ แถมมาให้ อ่า ต่อไปก็นี่ dod เป็นแทงแทงน้ำ dod นะครับ ขนาด สิบ ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ใครคุมโทนเต็นท์สีดำก็ซื้อไปใช้ได้เลยครับ ตัวนี้เราซื้อมาในราคา พันสี่ นะครับ ถ้าจำไม่ผิด พันสี่ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ เสร็จแล้วตัวนี้ อันนี้เป็นกระเป๋าของโกแก่นะครับ หกสิบเก้า บาท ซื้อมาใส่พวกชุดกาแฟนะครับ ชุดกาแฟในนี้ก็จะมี นี่ บาเลติบิก้านะครับ ตัวนี้น่าจะ สองสามพันเนี่ยผมจำไม่ได้ขึ้นให้ดูครับ บาเลติบิก้า แต่ตอนนี้ก็ไอตัวนี้มันเป็นนี่นะครับ ที่ปั่น ตีฟองนมนะครับ มันแกะยากหน่อย แล้วก็อันนี้ถ้วยของคูปิก้านะครับ อันนี้ใส่ขนาดกาแฟต่อช็อต เหมาะกับไอตัวนี้สี่คัพได้สบายๆครับ ไอตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ ส่วนในนี้แผ่นรองกันความร้อนนะครับ ซื้อจากอีเกียนะครับ ซื้อเป็นก็ขายเป็นแพ็คนะครับ สามแพ็ค ก็ในราคาเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ ตัวนี้กาแฟครับ ลำเลเส้นนะครับ ซื้อจากร้าน The Summer Coffee Company นะครับ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ขนาด สองร้อย กรัม หอมครับ หอม หอมกลิ่นลำเรซิน เป็นกาแฟสดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เครื่องบดขาดไม่ได้ครับ เครื่องบดกาแฟ เมล็ดกาแฟ ทำมอ ซี ทู นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ ผมจำไม่ได้ น่าจะพันกว่าบาท อ่าหมดละ ต่อไปจะเป็นตัวนี้นะครับ ถังน้ำจาก Nature High นะครับ ขนาดนี้ขนาด สิบ ลิตร ถ้าจำไม่ผิด ราคาน่าจะร้อยกว่าบาทครับ เหลือ สองร้อยเนี่ยผมขึ้นให้ดูนะครับ ผมจำไม่ได้ อันนี้ใส่น้ำได้นะครับ ไม่รั่วนะครับ หรือจะใส่จานไปล้างก็ได้นะครับ เสร็จแล้วอันนี้เตาแก๊สนะครับ เป็นเตาแก๊ส แก๊สกระป๋องนะครับ นี่ครับ ใช้ในการปิ้งย่างนะครับ นี่ก็มีแก๊สกระป๋องอยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้ของ Lucky Flame นะครับ ผมก็จำไม่ได้อยู่ดีขึ้น เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูครับ มันจะมีแถมไอตัวหม้อ ไอ้นั่นเลยนะครับ ตัวกระทะสำหรับปิ้งย่างของเกาหลีนะครับ ต่อไปนี่เป็น ขาตั้ง ไว้แขวนไฟนะครับ ตัวนี้น่าจะหลักสามร้อยเก้าสิบนะครับผมจำไม่ผิด อันนี้ไฟต่างหากนะครับ อันนี้ไฟของ k2 นะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นให้ดูผมก็จำไม่ได้ครับ แล้วก็อันนี้ก็ที่ใส่น้ำมันนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาร้อยกว่าบาท อันนี้ใส่ได้ประมาณห้าร้อยซีซีนะครับ ประมาณนี้ครับ ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วที่ขาดไม่ได้ก็มี power bank เคยรีวิวไปแล้วครับ ลองไปเปิดดู ห้าหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ ราคาก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพันแปดร้อย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ ของ ยู เบล นะครับ อันนี้ก็ ยู เบล เหมือนกันครับ สามพัน กว่าเหมือนกัน มี เสียบเป็น ปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้เหมือนกันครับตัวนี้ อ่า เสร็จแล้วก็มาดูนี่ครับ ต่อครับ นี่ครับกระทะ ที่แถมมาจากตัว Lucky Flame เมื่อกี้นะครับ กระทะปิ้งย่างเกาหลี อุปกรณ์เยอะแยะเลยครับ มีตัวนี้ด้วย เขียง ไม้จาก k2 นะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับจำไม่ได้ ซื้อมานานแล้วครับ แล้วก็มีหม้อจาก ดี เอส ห้าร้อยนะครับ หม้อสนาม ชุดนี้ก็น่าจะห้าร้อยกว่าบาท ถ้าจำไม่ผิด และที่สำคัญในตัวนี้กระเป๋าสำหรับแคมปิ้ง ซื้อน่าจะห้าร้อยกว่าบาทนะครับ สองใบ ใบละห้าร้อยกว่าบาท ขนาดห้าสิบลิตรนะครับ มันปรับความสูงได้เป็นหกสิบลิตรก็ได้ ที่สำคัญก็มีรถเข็น ตัวนี้นะครับ มาเดินตรงนี้ครับ เป็นรถเข็นล้อโตนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นของ Zero Works นะครับ แต่ผมเอาผ้าของ k2 มาใส่ นะครับ ตัวนี้ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ ราคาเท่าของ k2 เลยครับ อันนี้ล้อโตครับ ก็ได้เป็น k2 ล้อโตพอดีเลย อ่า เสร็จแล้วก็มาดูต่อครับ นี่ พัดลม k2 นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ พันกว่าบาท ตัวนี้มันชาร์จ โซลาร์เซลล์ก็ได้ แล้วก็กระเป๋า ไว้ใส่พวกสมอบกนะครับ ตัวนี้ ซื้อจากไทยวัสดุนะครับ น่าจะราคาหกร้อยกว่าบาท มันใส่สมอบกได้ ใส่ยาวก็ได้ครับ ตัวนี้ยาวสามสิบเซนก็ใส่ได้ น่าจะใส่ได้แค่ยาวสุดแค่สามสิบเซนนะครับ แล้วก็ค้อนของ k2 ตัวนี้นะครับ อันนี้ห้าร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็มีค้อนยางของ เคชัวนะครับ จากดีแคทลอนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็อะไรอีก อ่า มาดู ตัวนี้ครับที่ใส่ทิชชู่ เป็นผ้าแคนวาสนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ซื้อจากใน Shopee นะครับ แล้วก็มีอะไรไฟ Coleman ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี Coleman ตัวนี้ไฟ แอล อี ดี จากของอะไรนะ blackdeer นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ซื้อมานานแล้วครับ ตัวนี้ราคาน่าจะขึ้นแล้ว อ่า นี่ไฟแช็กโซโตะนะครับ น่าจะเจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยกว่าบาท เดี๋ยวผมจำไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ มันยืดได้ เป็นไฟฟู่นะครับ แล้วก็แก้วน้ำจาก k2 นะครับ อันนี้น่าจะสองร้อยกว่าบาทนะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ อันนี้สีครีมนะครับ อ่า ที่สำคัญ ตะเกียง Coleman นะครับ สองแปดหก เอ นะครับ ตัวนี้ซื้อมา ห้าพันสี่ร้อย นะครับ ซื้อมาหลายทริปแล้วครับ ไอ้ใช้มาหลายทริปแล้วครับ ซื้อมานานแล้วหลายเดือน นี่ตัวนี้ อันนี้เปลี่ยนโป๊ะใหม่นะครับ เป็นโป๊ะขาว เข้ากับโลโก้ของช่องนะครับ แล้วก็อะไรอีก นี่ตัวนี้
เตา
เตา เออลืม ตัวนี้ครับเตา เป็นเตาน้ำมัน Coleman 533 นะครับ อันนี้ใช้มาเป็นปีแล้วนะครับ ใช้ทนมากครับตัวนี้
อือฮึ
ในราคาซื้อมาในราคาตอนนั้น สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมาแล้วครับ สี่พันห้าร้อย กว่า ขึ้นมาเป็นพันกันนะครับ อันตัวนี้มันจะแถมกลวยเติมน้ำมันด้วยนะครับ สีแดงๆ อ่า จะไปขาตั้งกระติก k2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ ของ k2 นะครับ เดี๋ยวเรามาส่งตรงนี้ ของคิดแคมป์ k2 ป้ายขาวนะครับ ตัวนี้ รุ่นเก่านะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ รุ่นเก่านะครับ คิดแคมป์ k2 อันนี้เสาสำหรับแขวนตะเกียงน้ำมันของ k2 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ k2 ของ Coleman <laughs> พูดผิด ใช้สมอบกสามตัวในการตอกนะครับ สมอบกสมอบกเขาก็แถมมาให้นะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ เลยหาซื้อมาเอง ตัวนี้นะครับ อันนี้พันหกนะครับ Coleman มันยืดหดได้ครับ ปรับความสูงได้กว่านี้นะครับ แล้วก็นี่ที่ใส่ถังขยะไว้แขวน ตัวนี้ร้อยกว่าบาทร้อยเก้าสิบกว่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับจำไม่ได้ อ่า เรามาดูข้างในครับ เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ครับ อันนี้หมอนของ Nature High นะครับสองใบเป็นหมอน Memory Foam นะครับ แล้วก็ ที่นอนของอะไรนะจำไม่ได้ ปลอกหมอนนั่นซื้อมาเจ็ดร้อยกว่านะผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูครับ แล้วอันนี้ที่ผ้าผ้าปูเต็นท์นะครับผ้าปูข้างใน รองพื้นนะครับไอ้ตัวนี้ขนาดของ Coleman Crossdome สองเจ็ดศูนย์นะครับ แต่ตัวตัวนี้ใช้เต็นท์สองร้อย สองห้าสิบนะครับตัวนี้มันจะเล็กกว่าแต่พับใส่กันได้นะครับไม่เป็นไร แต่ตัวข้างในนี้ซื้อมาเท่าไหร่ผมขึ้นให้ดูครับจำไม่ได้ เจ็ดร้อยกว่าบาทส่วนที่นอนนี่ซื้อมาสี่พันกว่านะครับเป็นที่นอน รุ่นอะไรนะ หก
ป่ะป่ะ
เจ็ดแปดเก้าศูนย์อะไรเนี่ยผมจำไม่ bestway นั่นแหละมันมีที่ถุงบอก bestway รุ่นหก อะไรนะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะใช่เปล่าไม่รู้นะ
เดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับผมผมจำไม่ได้จริงๆแต่อันนี้มันสี่สี่พันกว่าบาทนะครับมันเป่าลมอัตโนมัติแล้วครับแล้วก็ ใช้แคมปิ้งห้าคืนได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องชาร์จแบตนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ เอ้หรือว่าหกเก้าศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยผมจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันสี่พันกว่าบาท bestway นะครับ จะมีแบตเตอรี่ในตัว โอเคเดี๋ยวหลุดปิดเต็นท์ก่อนนะครับเดี๋ยวยุงเข้าครับ แล้วก็ชุดที่ใส่อยู่ ตัวนี้นะครับเป็นของ dod นะครับ มันจะมีผ้ากันเปื้อนต่อมาอีกแต่ผมไม่ได้เอามา ต่อได้ครับ มีกระเป๋าหลายๆช่องนะครับตัวนี้ สองพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับจำไม่ได้ dod
กระเป๋าใส่เสื้อผ้า
อ่ามีอีก อันนี้เอาไว้ใส่เสื้อผ้านะครับของไฟเมเปิล
ใส่
ใบเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ
ใส่ผ้าห่ม
ใส่ผ้าห่มก็ได้ตัวนี้ ใส่เสื้อผ้าผ้าห่มมามาแคมปิ้ง คืนหนึ่งได้สบายครับสองคน อันนี้พัดลมไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ยืมเข้ามาพัดลม
เป็นลมของของที่กางเต็นท์
ใช่ใช่ของที่กางเต็นท์
โอเค น่าจะหมดละ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมีตรงนี้อีก แล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในข้างในนี้มีอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรก็มียากันยุงซื้อมาในราคายี่สิบกว่าบาท ที่ใส่ยากันยุงแล้วก็ยางยุงก็ผมจำราคาไม่ได้ละ แล้วแต่ท่านจะซื้อครับ แล้วก็มีแก๊สกระป๋อง ไว้สำหรับจุด ไอ้พวกไอ้ยากันยุงนะครับ เยอะแยะอันนี้หัวพ่นไฟนะครับ นี่ไส้ตะเกียงก็พกมา เยอะแยะครับต่างๆเยอะมาก อันนี้ก็ที่กันยุงเหมือนกันครับ ของเทอร์มาเซลนะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับอันนี้ผมจำไม่ได้ อันนี้ก็กระเป๋าซื้อมาใส่เครื่องมือจากโฮมโปรนะครับสามร้อยกว่าบาทแต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีขายละ โอเคครับ แล้วแคมปิ้งก็จะราคาประมาณนี้ครับ รวมแล้วราคาเท่าไหร่เดี๋ยว สรุปให้ตอนท้ายเลยนะครับ ครับโอเคครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ